อ่ะ <laughs> แล้วแล้ว แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่แพงแต่ว่าเขาให้เป็นดิจิตอลให้อะไรหมดเลย
คันแพงไหมพี่
แสนปลายแสนเจ็ดแสนแปดแต่ว่ามันให้ option มาแบบเต็มเลยอะคนแบบเอาเยอะมาก
น่าจะพ้นอยู่อยู่ประมาณนะ
ได้ได้อยู่
พ้นไหมได้ได้อยู่ ลองใส่กล่องนี้
อันนี้ต้องเสียตังค์อะไรไหม
เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้เขาเปลี่ยนขาตัวนี้ให้ใหม่ใช่ปะ
เปลี่ยนขาล่างค่ะ เดี๋ยวลองดูว่าใส่กล่องแล้วจะพ้นไหม
ไอ้กายทำ
วันอังคารก็ได้ครับเพราะวันจันทร์วันจันทร์ผมพักร้อนไงไม่อยู่ อยู่ต่างจังหวัด ถ้าได้ขอวันอังคารแล้วกัน
พ้นไหม
ปิดได้ไหม อย่างเงี้ยเฟี้ยวเลยอะคือเลื่อนไป เหลือเหลือขนาดเนี้ยขนาดเปิดเบาะได้นะเหลือขนาดนี้เลย
แพ้
แค่อย่าไปสุดขนาดนั้นเอาแค่คนซ้อนได้พอแต่มันเหลือเยอะ
แพ้
เหลือเหลือ อ่านี่โอเคพี่แต่ว่าถ้ามันหนักมันก็ไม่ดีอ่ะไม่แนะนำเวลาขับ ถอดดีกว่า แต่แค่เอาเปิดเอาของโอเค ยังไงมันไม่ถ่วงถ้านั่งหันหน้าถอดของ